I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คริสเตียนฟอร์มนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งในดีลของคริสเตียนพูลิซิชและจะดึงเข้าสู่ทีมแทนที่ของซาดิโอมาเน่ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังถูกมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากทีเดียวที่ทีมอาจจะได้ตัวคริสเตียนพูลิซิชสตาร์กองหน้าในวัย ยี่สิบสาม ปีจากสโมสรเชลซีเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และมีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของดาวเตะรายนี้เป็นอย่างมากและทีมหงส์แดงจะดำเนินเรื่องการนี้ในทันทีเมื่อการเจรจาขายซาดิโอมาเน่ออกจากทีมเสร็จสิ้นลง โดยรายงานล่าสุดนะครับก็มาจากนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถืออย่างคริสเตียนฟอกซ์ซึ่งเป็นหัวหน้านักข่าวของสปอร์ตเบลก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชเข้ามาแทนที่ของซาดิโอมาเน่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และมีข่าวว่ามาเน่กำลังเตรียมที่จะลาลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้และตอนนี้ทางลิเวอร์พูลก็ถูกยกขึ้นมาเป็นทีมตัวเต็งที่จะคว้ากองกลางชาวอเมริกันรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นที่แน่นอนแล้ว โดยณตอนนี้เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าพูลิซิชจำเป็นต้องดิ้นรนในการลงสนามให้กับเชลซีหลังจากที่มันมานั้นตัวของนักเตะก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสไว้เนื้อเชื่อใจจากโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีเท่าไหร่นักและช่วงที่ผ่านมานั้นก็มักจะมีกระแสข่าวว่าพูลิซิชกำลังมองหาโอกาสการย้ายออกจากเชลซีเพื่อหาโอกาสในการลงสนามที่ต่อเนื่องมากขึ้น และทางลิเวอร์พูลก็มองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชมาร่วมทีมได้เป็นผลสำเร็จ โดยคริสเตียนฟอลยังอ้างต่อไปว่าหากลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชเข้าสู่ทีมจริงๆแล้วก็พวกเขาจำเป็นจะต้องใช้เงินที่จำนวนไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ไปกับดีลนี้หรือไม่ค่าตัวของเขานั้นอาจจะทะลุแตะหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันโดยทางลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขาสามารถขายซาดิโอมาเน่ออกจากทีมได้แล้วแล้วก็ค่าตัวในการย้ายทีมของมาเน่นั้นจะถูกแปลงเปลี่ยนมาเป็นนักเตะอย่างแน่นอนหนึ่งคนและพูลิซิชจะเป็นนักเตะคนนั้นที่ทางลิเวอร์พูลกำลังเล็งเอาไว้และโดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจอร์เก้นคล็อปและคริสเตียนพูลิซิชนั่นอาจจะทำให้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแบบไม่ยากเย็นนักถ้าหากมีข้อเสนอที่จริงจังที่ลิเวอร์พูลยื่นเข้าไปที่สโมสรเชลซีจริงๆ ประธานบาเยิร์นมิวนิกประกาศยืนยันจะไม่มีใครหยุดยั้งในดีลของซาดิโอมาเน่ของพวกเขาและเขาจะได้ตัวซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมภายในสัปดาห์หน้าเฮิร์สเบิร์กไฮเนอร์นะครับประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกก็ได้ออกมาประกาศก้องว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นสามารถเซ็นสัญญากับใครก็ได้ที่พวกเขาต้องการในตลาดหนนี้และเป้าหมายอันดับที่หนึ่งของสโมสรของพวกเขากำลังทำอยู่นั่นก็คือการคว้าตัวซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ พร้อมชี้ว่าแม้ทีมกำลังจะเสียโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ออกจากทีมไปนั้น จะไม่ทำให้ทีมเสียศูนย์อย่างแน่นอน เพราะนักเตะที่เข้ามาแทนที่อย่างซาดิโอมาเน่นั้นมีความสามารถที่ไม่แตกต่างจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เผลอๆอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำเพราะมาเน่อายุน้อยกว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ถึงสามปีเลยทีเดียว โดยณตอนนี้นะครับถือได้ว่าทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกกำลังอยู่ในตำแหน่ง pole position ที่กำลังที่จะได้ตัวซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมแม้ว่าณตอนนี้มีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดและเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงก็กำลังจับตาเฝ้ามองดีลนี้อยู่ก็ตามทีและณตอนนี้สื่อหลายสำนักต่างก็เชื่อมั่นว่ามาเน่ได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะลาทีมลิเวอร์พูลเพียงแต่ณตอนนี้มาเน่ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่นักนั่นก็มาจากการที่เจรจาของทั้งสองสโมสรมันยังไม่เสร็จสิ้นทำให้เจ้าตัวไม่สามารถออกมาพูดเรื่องนี้แบบชัดเจนและตรงไปตรงมาได้ โดยประธานสโมสรไบเยิร์นมิวนิกรายนี้ก็ได้ยืนยันต่อไปนะครับว่าตอนนี้ทางทีมของเขานั้นกำลังเข้าใกล้ในการคว้าตัวซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมเข้าไปทุกขณะและตอนนี้ข้อตกลงหลายๆอย่างก็ได้มีการตกลงเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงแค่การเจรจาเรื่องค่าตัวของทั้งสองสโมสรเท่านั้นและตัวผมนั้นก็เชื่อว่าเราอาจจะได้ประกาศการคว้าตัวซาดิโอมาเน่เข้าสู่ทีมอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์หน้านี้เลยโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมายืนยันว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ต้องการย้ายทีมออกจากไบเยิร์นมิวนิกไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนและทางไบเยิร์นมิวนิกก็ต้องการให้ดีลการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่มันเสร็จสิ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียก่อนและค่อยปล่อยตัวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพราะทีมไม่มีปัญหาทางด้านการเงินและไม่จำเป็นต้องรีบขายโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ออกจากทีมแต่อย่างใด ดังนั้นพอจะสรุปได้ว่าบทสรุปดีลการย้ายทีมของซาดิโอมาเน่นั้นน่าจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมาให้เห็นภายในสัปดาห์หน้ากันนะครับ ลิเวอร์พูลเตรียมมอบค่าเหนื่อย สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อคว้าตัวอุสมันเดมเบเล่เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัว สโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็ตกเป็นข่าวว่ากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับทางอุสมันเดมเบเล่ดารากองหน้าของสโมสรบาร์เซโลนาให้พิจารณาหลังจากคำยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเดมเบเล่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางบาร์เซโลนาและจะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยท่ามกลางความสนใจหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเชลซีไบเยิร์นมิวนิกปารีสแซงต์แชร์แมง โดยตามรายงานนี้ล่าสุดมาจากแอนฟิลด์เซ็นทรัลระบุว่าทางลิเวอร์พูลเตรียมมอบค่าเหนื่อยจำนวนเงิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับอุสมันเดมเบเล่ให้พิจารณาโดยค่าเหนื่อยจำนวนดังกล่าวถือว่าชนเพดานค่าเหนื่อยสโมสรพอดีและนักเตะชื่อดังหลายรายของลิเวอร์พูลก็รับค่าแรงในจำนวนดังกล่าวนี้ด้วยกันทั้งนั้นซึ่งนั่นทำให้มองได้ว่าลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวเดมเบเล่เข้าสู่ทีมแบบจริงๆจังๆมากๆเลยหรอครับ และกำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะคว้าตัวดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย โดยณตอนนี้ถือได้ว่าอุสมันเดมเบเล่ยังคงเป็นนักเตะที่อยู่ในระดับแนวหน้าของยุโรปแม้ว่าในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวจะถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานมาโดยตลอดจนไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาได้แต่ถึงอย่างนั้นหลายฝ่ายก็ยังมองว่าความสามารถของอุสมันเดมเบเล่นั้นเป็นของจริงและไม่มีใครที่ดีไปกว่าเขาอีกแล้วณตอนนี้และหากเจ้าตัวยอมย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นการย้ายทีมที่เหมาะสมกับทั้งสองฝ่ายโดยทางลิเวอร์พูลนะครับกำลังหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจจะทำให้ทีมเสียศูนย์โดยตัวจริงของทีมอย่างโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่อาจจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และการที่ลิเวอร์พูลกำลังพยายามดึงตัวอุสมันเดมเบเล่เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวและมอบค่าเหนื่อยสูงที่สุดให้กับตัวของเขานั้นมันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่นักเตะรายนี้อาจจะตัดสินใจเลือกย้ายซบแบบฟรีค่าตัวด้วยเช่นเดียวกันแต่ที่นั้นหลายฝ่ายก็มองว่าค่าเหนื่อยจำนวน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นอาจจะไม่พอที่จะมัดใจในตัวของเขาให้ยอมย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เพราะเชื่อว่าเดมเบเล่กำลังมองหาข้อเสนอครั้งใหญ่ที่ทำให้ตัวของเขานั้นได้รับค่าเหนื่อยที่มากกว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และทีมที่สามารถตอบแทนความต้องการของอุสมันเดมเบเล่ได้นั่นก็คือ เปแอสเช ปารีสแซงต์แชร์แมง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่หกมิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.